ดันไปข้างหน้าอีกเดี๋ยว
สู้สู้สู้เกมสุดท้ายแล้วสู้สู้
โอ๊ยไปไม่ได้ โอ๊ยสไนไม่ได้ เฮ้ยสายมาสองสายมาสองผู้พิทักษ์ดูให้หน่อย
รถบ้านหนึ่ง
ตายแล้วครับผู้พิทักษ์หนึ่งคนตายไปแล้วโดยเจเน็ต
ดูซ้ายหน่อยครับ
อ้าว อันลิมิตพรามโดนเจ๊บอยยิงนะจ๊ะ เอตั้มโดนพี่หลอดเฉยๆยิงไป โลคัสแคนโดนออฟอีคิวยิงตาย
เฮ้ยผมได้แต่ละเด้งอ่ะพี่ ชิบหาย
พี่หนุ่มเด้งพี่
จะเด้งอ่ะ
ผมเด้งหลุด
เข้ามาใหม่ดิ เฮ้ยจะไปทำไมเนี่ย น่ะ นี่ไปทำไมวะล่ะ ยืนดูเหรอ
โอ้
แต่เธอ001ยิงครับเฟชชี่
ผมลงมา ผ่านไปพอดีเลยแม่งมาตรงไอ้นี่แล้ว
บอส1980โดนออฟยีคิง เหลือกี่คนเนี่ย เหลือ3คน อ้าว ลาก่อยโดน001ยิงไก่เถื่อน01โดน EMS ยิง เหลือ2คน
เหลือใครมั่งเนี่ย
เหลือ2คน เหลือคนเดียวใช่ไหม
โอ้โหลงมาจะเจอเขายิงไหมเนี่ย
โอ้โหจบเลยงานนี้ โอ้โห
จบครับเอามาเก็บของได้จบ
ยิงไปสองเองวะ
เสร็จแล้วขึ้นมาข้างบน
ยิงไปสองเอง